ตื่นมาคือปากนุ่มเลย ชาเขียวหอมมาก อร่อยมาก สเปรย์ละอองเขาว่าละเอียดมากนัตตี้เห็นบล็อกเกอร์หลายๆ คนหยิบมาเป็น favorite ด้วยนะ โอ้ยนี่แบบ feel Prada เวอร์ต้องไปซื้อสีอื่นๆ เพิ่มอีกแน่นอน liquid lipstick high-end เลยเออกัน ยู วี ได้ครบ แล้วก็เสถียรนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้เองค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ กลับมาสักทีนะคะสำหรับการทำคลิปวิดีโอของเรานะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณน่าจะ สอง อาทิตย์ได้นะคะ เนื่องจากว่านัตตี้มีอาการป่วยนั่นเองนะคะ ก็คือไข้ขึ้นสูงวนอยู่เนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า อยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆเลย ไปหาคุณหมอมาแล้วเรียบร้อยนะครับเอ็กซเรย์ปอดเปิดอะไรทุกอย่างก็คือเป็นปกตินั่นเองค่ะ no covid นะจ๊ะ ไข้หวัดเนี่ยหายแล้วนะคะ ก็มีอาการเจ็บคออีกหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลย คือแค่กลืนน้ำลายเนี่ยก็ทรมานแล้วอย่าพูดถึงเรื่องพูดเลยคือแบบยิ่งแย่ไปใหญ่คือนอกจากเจ็บคอแล้วเนี่ยยังเป็นร้อนในอีกโหคือแบบโคตรทรมาน เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีโรคระบาดอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลร่างกายให้แข็งแรงเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าให้เป็นเหมือนเนตตี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Favorite ประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะมาดูกันว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยนัตตี้ชอบอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าใครได้ดู My Cleansing Routine ของนัตตี้นะคะ ก็จะรู้ว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนัตตี้ซับให้แห้งนัตตี้จะใช้เป็นพวกบอกว่าสเปรย์น้ำแร่อะไรต่างๆนะคะจนมาเจอตัวนี้คือชอบมาก นั่นก็คือ Freeplus
Mild Shower
สำหรับแบรนด์ Freeplus เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ในเครือของ Kanebo นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ากลุ่มสกินแคร์ที่เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย คือตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสเปรย์โลชั่นนะคะ สเปรย์โลชั่นคืออะไร สเปรย์โลชั่นก็คือโลชั่นน้ำตบแบบขวดๆที่เราใช้กันเนี่ยแต่มาในรูปแบบสเปรย์ ตัวนี้ก็จะมีสารบำรุงอย่างพวกโซเดียม พี ซี เอ niacinamide แล้วก็แบบว่าพุทราจีนส้มยูสุไซเอมเทศ ลูกพีช ลูกเดือยอะไรต่างๆ ที่นัตตี้ชอบเพราะว่าสเปรย์ละอองเขาว่าละเอียดมาก แต่ก็แอบแรงอยู่นิดนึงนะ สามารถฉีดได้ทั้งแบบว่าก่อนแต่งหน้าหลังแต่งหน้าอะไรต่างๆ หรือฉีดระหว่างวันฉีดตัวอะไรต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าจะฉีดหลังแต่งหน้าให้ฉีดห่างๆหน่อยเพราะว่าหัวสเปรย์เขาค่อนข้างแรงนั่นเอง หน้าอาจจะเปียกได้นะคะและอันนี้ของนัตตี้ก็คือเป็นขวด limited นะคะ เป็นลายซากุระด้วยสวยมาก ช่วงเดือนมีนาเนี่ยอากาศก็เริ่มร้อนใช่ไหมนัตตี้ก็พยายามหาสกินแคร์ที่แบบเนื้อบางเบาแต่เติมความชุ่มชื้นได้ดี ก็เลยมาลองหาอะโลเวล่าเจล Watsons นะคะ Aloe Vera Sleeping Mask คืออันนี้นัตตี้ได้มาจากถุงตอนที่ไปร่วมงาน Watsons มา เขาเป็นอะโลเวล่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่แค่แบบว่าเขาแต่งเนื้อขึ้นมาให้เนื้อมีความแบบบางเบาเป็นเจลที่แบบเออ feeling ดี สามารถใช้กลางวันได้ถึงชื่อมันจะเป็น sleeping mask ก็เถอะแต่ตอนนี้มีน้ำหอมนะคะ อันนี้ถ้านัตตี้จำไม่ผิดรู้สึกว่าเขามีหลายสูตรนะ มี tomato แล้วก็ cucumber ด้วยอีกนั่นเองนะคะ ไปดูกันได้ที่ร้าน Watsons ช่วงที่ป่วยเนี่ยกินน้ำน้อยแล้วก็ปากแห้งแบบระแหงมากๆนะคะ มีตัวช่วยก็คือตัวนี้ค่ะ Labello นะคะ Lip Butter นั่นเองค่ะ Labello เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวกับ Nivea มันมีหน้าตาแบบนี้เลยของ Nivea แต่ฝั่งยุโรปเขาเรียกเป็น Labello นั่นเอง คือเนื้อของเขาเนี่ยก็เหมือนตามชื่อเลยก็คือเป็น butter คือแบบว่าเหมือนเนยมาก ดูแข็งๆนะ แต่พอปาดลงไปเนี่ยมันก็มีความนุ่ม แล้วก็เคลือบริมฝีปากได้ดีนะคะ แต่ข้อเสียนิดนึงก็คือมันแอบแบบว่า มี tint สีขาวๆนิดนึงอะแต่พอทาไปแล้วตอนคืนเนี่ยตื่นมาคือปากนุ่มเลย แล้วปากที่แบบแห้งๆ ลอกๆ แตกๆ ใช่ไหมมันก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็สามารถใช้มือเนี่ยถูออกได้เลย คือแบบดีมาก คือส่วนผสมเนี่ยเท่าที่ดูนอกจากมีแว็กแล้วก็มี mineral oil ที่เป็นสังเคราะห์ต่างๆ แล้วเนี่ย ก็มีแบบ shea butter ด้วย มีน้ำมันละหุ่งแล้วก็น้ำมันแอลมอนด์ที่ช่วยบำรุงริมฝีปากด้วยนะ ร้านนี้ของนัตตี้เป็นกลิ่น Raspberry Rose คือแบบหอมอร่อยมาก ถ้าใครสนใจลองไปดูได้ของ Nivea นัตตี้ว่าน่าจะไม่ต่างกัน อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ช่วงเดือนมีนาเนี่ยคืออากาศร้อนมากจะมาทาอะไรที่มันเหนอะหนะก็คงไม่ไหวนะคะ ก็เลยไปคุ้ยตู้มาก็เจออันนี้ Natural by Watsons Chia Seed Gel Lotion นั่นเอง เขาจะมีส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกด้วยนั่นเอง อย่างอันนี้ก็คือเป็น Chia Seed Oil ที่เป็นออร์แกนิก นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ก็มี Inca Omega Oil แล้วก็มีวิตามิน ดี ห้า ที่ช่วยบำรุงผิวด้วย ที่นัตตี้ชอบก็คือ texture ของเขาเป็นแบบเนื้อเจลนะคะ เนื้อเจลที่บอกได้เลยว่าเป็นเนื้อเจล silicone base ข้อดีของ silicone base ก็คือมันทาแล้วมันซึมเข้าผิวแล้วก็เคลือบปิดผิวได้ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเอฟเฟกที่มันจะได้ก็คือชุ่มชื้นแต่บางเบาสบายผิวมาก และกลิ่นตัวนี้ก็คือจะเป็น feel แบบ natural อะบางเบากลิ่นไม่ฉุนมากจนเกินไปคือแบบเหมาะกับการทาตอนกลางวันมาก กันแดดทาตัวที่เหมาะกับช่วงอากาศร้อนๆนะคะนัตตี้แนะนำตัวนี้เลย Nivea Sun Body Daily Protect นะคะ Moisture Sun Serum ตัวนี้นะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกไม่มีน้ำหอมนะ สารกันแดดก็คือกัน ยู วี ได้ครบ แล้วก็เสถียรในราคาถูกมาก แล้วก็มีโปรโมชั่นแทบจะตลอดเลยผ่านเนื้อเหมือนโลชั่นทาผิวปกติเลย มีความบางเบาชุ่มชื้นสบายผิวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยคือชอบมาก แต่อันเนี้ยนัตตี้บอกก่อนว่ามันไม่เหมาะกับการออกแดดแรงๆสักเท่าไหร่นะเหมาะกับแบบใช้ชีวิตประจำวันสาวออฟฟิศออกไปกินข้าวนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยคือเพียงพอแล้ว รองพื้นที่กระแสดีมากนะคะ ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ L'Oreal นะคะ Infallible ยี่สิบสี่ H Matte Cover Foundation ตัวนี้นะคะนัตตี้ก็คือทำรีวิวแบบ full review ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมาในคลิปนั้นนะคะ ให้การปกปิดระดับ medium เกือบถึง full เลย คุมมันติดทนกันน้ำกันเหงื่ออะไรคือดีมาก เป็นรองพื้นที่นัตตี้จะหยิบมาใช้ในวันที่ต้องการแบบหน้าเป๊ะๆนะคะ หรือว่าแบบไปงงไปงานอีเวนต์ก็คือใช้ตัวนี้ อย่างที่บอกนะคะ ปี สองพันยี่สิบ จะเป็นปีที่จะลองมาสคาร่าเยอะๆ แล้วก็มาเจออีกตัวหนึ่งที่ชอบในเดือนที่ผ่านมาซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว Canmake นะคะ Quick Lash Curler นั่นเอง ที่ชอบเลยก็คือเป็นหัวแปรงของเขา คือเขาเป็นหัวแปรงแบบหวี เอฟเฟกที่ได้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าญี่ปุ่นเลย ก็คือเรียงเส้นสวยนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่นัตตี้ชอบก็คือการเอามาปัดคิ้วจ้ะเนี่ยให้ดูเลยวันนี้ก็คือใช้อันเนี้ยปัดคิ้วคือได้คิ้วตั้งฟูแบบสะใจมากชอบมากแล้วอยู่อย่างเงี้ยทนทั้งวัน แต่อันเนี้ยบอกก่อนด้วยความที่มันหัวแปรงแบบหวีเนี่ยนะที่รู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดกับการปัดขนตาล่างสักเท่าไหร่นะ อันเนี้ยจะไปซื้อเพิ่มแน่นอนเพราะว่าเขามีแบบใสนะนัตตี้ตั้งใจมา เอาไว้ปัดคิ้วโดยเฉพาะแยกกับอันนี้ไปเลย ตัวนี้นัตตี้เห็นบล็อกเกอร์หลายๆคนหยิบมาเป็น favorite ด้วยนะ ถ้าใครได้ดูคลิปเปิดถุงจาก EVEANDBOY นะคะ ก็นัตตี้หยิบตัวนี้ขึ้นมาว่า เอ้ย เดี๋ยวจะต้องได้ลองแน่ๆ เป็น บี วาย นะคะ Mini Me Jelly Blush นั่นเอง สีที่นัตตี้ได้มานะคะ ชื่อสีว่า Candy Bomb นะคะ คือสีน่ารักมาก เป็นสีที่ปัดแก้มวันนี้เลย แล้วก็เป็นสีทาตาวันนี้ด้วย ก็คือใช้อันเนี้ยทาตาแล้วก็ blend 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 แล้วก็เติม glitter ช่วงกลางตานั่นเอง เนื้อของเขาเนี่ยพอเวลาเราปัดลงไปแล้วเนี่ย มันจากเป็นที่เป็นเนื้อครีมนิ่มๆใช่ไหมคะ มันก็จะแห้งเป็นแป้งเลย มีความแบบละมุน smooth แล้วก็ปัดง่ายนะ จะใช้นิ้วมือใช้แปรงก็คือได้หมดเลย มันเป็นครีม blush ที่ปัดแล้วไม่เป็นปื้น ก็เลยชอบตัวนี้มาก เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันดีเกินราคา คาดว่าอาจจะต้องไปซื้อสีอื่นๆเพิ่มอีกแน่นอน มาที่ลิปสติกนะคะ อันนี้ซื้อเก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งได้แกะมาลองใช้ L'Oreal นะคะ Rouge Signature Matte Lip Ink นั่นเองค่ะ สีที่นัตตี้สอยมาคือเบอร์ หนึ่งสองเก้า นะคะ ชื่อสีว่า I Lead เป็นสีที่แบบสวยมาก เป็นสีโทนแบบชมพูน้ำตาลตุ่นๆ ที่เหมาะกับคนผิวเข้มมากเวอร์ อย่างวันนี้ก็คือทาสีนี้ Everyday Look อะทาได้ทุกๆวัน และเหนือสิ่งอื่นใดอันนี้ก็คือเนื้อดีมาก เป็น Liquid Lipstick เนื้อ matte ที่แบบบางเบาสบายปากไม่แห้ง ไม่ตกร่องไม่แคกได้ feel แบบ Liquid Lipstick High End เลยเออกล้าพูดอย่างเงี้ยเลยคือเป็น feel นั้นจริงๆ แล้วแพ็กเกจจง packaging ก็คือทำมาได้ดีมากนะที่ชอบหัวของเขาเนี่ยมันมีล็อกแบบแก๊กอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียที่หลายๆคนพูดพูดกันเนี่ยก็คือมันติดไม่ค่อยทน แต่สำหรับนัตตี้รู้สึกว่ามันติดทนในระดับที่แบบว่าเหมือนลิปสติก bullet แบบแท่งๆทั่วๆไปอ่ะก็ทนในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทนมาก แต่ด้วยความที่เนื้อของเขามันบางเบาเนี่ยมันก็สามารถเติมระหว่างวันได้เรื่อยๆ โดยที่ปากไม่แห้งเลย ซึ่งอันเนี้ยนัตตี้ชอบมากๆ ได้ตามสีอื่นๆเพิ่มอีกแน่นอน อีกอันนึงนะคะบอกเลยว่าซื้อตามกระแสนะคะ นั่นก็คือเป็น for you two นะคะ Heart Dance Water Lip Pigment นั่นเอง รุ่นนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด สาม เนื้อนะคะ ก็คือเนื้อ Water เนื้อ Cotton แล้วก็เนื้อ Velvet ซึ่ง Cotton กับ Velvet นัตตี้รู้สึกเฉยๆ เลยมาเล็งที่ตัวเนื้อ Water นะคะ สิ่งที่นัตตี้สอยมาคือ ดับเบิลยู สามสิบเก้า นะคะ ชื่อสีว่า Hip Hop Now เป็นสีแบบน้ำตาล อมแดง อมส้ม เนื้อของเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ เป็นเนื้อ Water คือลงไปตอนแรกเนี่ยมันจะมีความฉ่ำแบบวาวเลย แต่พอมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะมีความ matte นะคะ แล้วก็ tint stain ติดไว้ที่ริมฝีปาก ซึ่งติดค่อนข้างทนพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือกลิ่น กลิ่นมันแบบเหมือนขนมเยลลี่คล้ายๆน้ำองุ่นที่ชอบกินตอนเด็กๆอ่ะ เออขวดละสามบาทห้าบาทอ่ะแล้วแพ็กเกจจง packaging อะไรก็คือเล็กๆ น่ารักพกพาสะดวกดี กินน้ำแป๊บเจ็บคอ ขอพูดถึงของกินก่อนแล้วกันนะคะ เป็นสิ่งที่กินเกือบจะทุกเช้าเลย เพราะว่านัตตี้เนี่ยบอกก่อนว่านัตตี้เป็นคนที่ไม่กินข้าวเช้าเลย แต่จะกินขนมปังเป็นหลัก คือเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว เพราะว่าแม่ไม่มีเวลามานั่งทำกับข้าวให้ก็กินขนมปังไปลูก กินแบบว่า American breakfast ง่ายๆไป สิ่งหนึ่งที่ไว้ใช้ทาขนมปังตอนเช้าที่อร่อยมากนั่นก็คืออันนี้ค่ะ Green Tea Almond Milk Spread นะคะ ยี่ห้อคือเฟสนั่นเอง เป็นครีม ชาเขียวที่ผสมแอลมอนด์อันนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลี ราคาแอบแพงไปนิดนึงนะ ซื้อในท็อปเนี่ยราคาเต็มๆอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่ถ้าซื้อตอนลดราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าบาท แนะนำไม่ซื้อตอนลดราคา เพราะว่านาตี้รู้สึกว่าไก่แค่ทาขนมปังอ่ะสามร้อยห้าสิบ บาทเลยหรอ แต่ก็ต้องให้เพราะว่ามันมีความแบบชาเขียวหอมมาก อร่อยมาก แล้วก็มีความแบบเม็ดอัลมอนด์กรุบๆอ่ะ คือแบบ สุดแล้วอะคือถ้าใครเป็น green tea lover นะ อันเนี้ยห้ามพลาดเลยจริงๆอ่ะเดือนนี้เรามีแฟชั่นกันด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าที่ใช้ตลอดเลยนะคะ เป็นของยี่ห้อ H แอนด์ เอ็ม นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยที่ชอบก็คือเป็นทรงเขาทรงเขาเนี่ยเป็นแบบว่า camera bag นะคะ แล้วก็มีช่องให้ถึง สอง ช่องเลย ซิปคือมีความลื่นค่อนข้างรูดง่าย ตัวกระเป๋าเนี่ยเขาเป็นคล้ายๆแบบผ้าไนลอนทำให้นัตตี้นึกถึงอะไรปะนึกถึง Prada คือเห็นแล้วแบบโอ้ยนี่แบบ feel Prada เวอร์คือชอบสาย shoulder strap มากใหญ่ สะพายเราไม่เจ็บไหล่แน่นอน สามารถปรับสายให้สั้นขึ้นมาช่วงอกได้ แล้วข้างในของเขาเนี่ยก็คือจุได้เยอะนะ แล้วราคาก็คือกำลังดีนะ ใบนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ ก็คือเป็นสีดำกับสีเหลือง อันนี้นัตตี้ซื้อมาคนละใบกับพี่สาวเลย แต่ถ้าที่นัตตี้ไปดูในเว็บเนี่ยมันมีสีเทาอมน้ำตาลเนี่ยนะ แต่นัตตี้ยังไม่เคยเห็นของจริงนะ เห็นแต่ในเว็บนะ เดี๋ยวนัตตี้ขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะคะ ถ้าใครสนใจเอามาที่ entertainment ต่างๆนะคะ อย่างแรกขอพูดถึงรายการรายการนี้นะคะ นั่นก็คือรายการหนังพาไปของพี่บอลพี่ยอดนั่นเอง เป็นแฟนพี่บอลพี่ยอดมาตั้งแต่สมัยซีซั่นแรก เวลาเวลาก็ผ่านไปแล้วเราก็ไม่ได้ดูนู่นนี่นั่นนะคะ ประจวบเหมาะกับอยู่ดีๆ search อินเทอร์เน็ตไปมั้งเกี่ยวกับอินโดอินเดียนั่นแหละ แล้วก็ไปเจอ ซึ่งเขาลงใน YouTube ในช่องของไทย พี บี เอส นั่นเอง ก็หลังจากนั้นก็คือดูทุกวัน ดูตลอดดูครบทุกซีซั่นเลย ที่นัตตี้ชอบมากที่สุดก็คือช่วงที่ตอนที่ไปอินเดียนี่แหละ แล้วก็ไปพม่า คือทำให้รู้สึกว่าฉันอยากไปอินเดียอีกครั้ง แล้วก็อยากไปเที่ยวพม่า อยากไปภูกามมาก เป็นรายการท่องเที่ยวที่แบบจุดเริ่มต้นของ vlog เนี่ย อันนี้คือเป็นรายการท่องเที่ยวแบบ vlog ของจริงเลย คือนัตตี้รู้สึกว่ารายการหนังพาไปมันครบรสน่ะ มันมีทั้งแบบว่าสนุก แบบว่าได้สาระ แล้วก็มีการแบบว่าเป็นการถกประเด็นในเรื่องต่างๆ ที่แบบเฮ้ยบ้านประเทศเขามีอย่างนี้แล้วประเทศเราอ่ะมีบ้างไหมหรือว่ามันมีข้อดีข้อเสียในแต่ละประเทศต่างกันยังไงอะไรเงี้ยนะที่รู้สึกว่า มันเป็นรายการที่แบบดีมากๆอ่ะถ้าใครชอบดูรายการแนวนี้นะที่แนะนำให้ดูอันเนี้ยเลย
เคยมองภาพพวกศูนย์อพยพหรือว่าค่ายผู้ลี้ภัยอ่ะที่อยู่ตามชายแดนบ้านเราอ่ะจะสร้างในที่ที่จำกัดอ่ะแล้วก็เคยได้ยินว่าเขาไม่อนุญาตให้ผู้ลี้ภัยอ่ะออกนอกพื้นที่ด้วยนะก็เหมือนมาติดคุกในอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วก็รอวันกลับบ้านเท่านั้นเองแล้วก็รอแค่ความช่วยเหลือเข้าไปอาหารไปเลี้ยงเขาแต่คนทิเบตที่เนี่ยไปไหนมาไหนได้ตลอดเลยนะจะลงไปข้างล่างจะขึ้นรถตอนรถเรามาจากชิมลาก็มีคนทิเบตอ่ะนั่งรถจากชิมลาเพื่อจะกลับมาที่นี่อย่างเงี้ย
อืม ก็เพราะว่าคุณภาพชีวิตที่นี่ดีแล้วมั้งก็มีเงินป่ะดูเขาก็มีกิจการมีความมั่นคงแล้วอ่ะคือ
คือคนทิเบตเป็นเจ้าของกิจการอินเดียมาเป็นลูกจ้างก็เยอะนะก็เป็นค่ายผู้ลี้ภัยที่แปลกดี
เออ
แล้วก็ต่อยอดจากรายการหนังพาไปนะคะ ตอนทริปที่ไปอินเดียรู้สึกไปเมืองอมฤตสาปะถ้าจะไม่ผิดนะ ก็มีการพูดถึงท่านมหาตมะคานธีไว้
ถ้าดูในหนังอ่ะก็จะเห็นการชุมนุมของคนอินเดียเขามาประท้วงกฎหมายหลายๆฉบับเพราะกฎหมายพวกนี้มันไม่ยุติธรรมกับเขาออกโดยเจ้าอาณานิคมก็คืออังกฤษ
ตี้ก็ไปดูหนังตามที่พี่บอลพี่ยอดเขาบอกไว้นั่นเองนั่นก็คือเรื่องคานธีนะคะเป็นหนังที่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แล้วซึ่งดีมากๆเลยเป็นหนังที่แบบแนวประวัติศาสตร์อัตชีวประวัตินะคะแต่ก็แฝงความสนุกความตลกอะไรต่างๆแบบว่ารู้สึกว่ามันครบรสมากเลยไม่แปลกใจเลยว่าที่เรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์นัตตี้รู้สึกว่าการที่เราดูหนังของบุคคลสำคัญคนหนึ่งเนี่ยมันได้อารมณ์อรรถรสและความเข้าถึงมากกว่าการที่เราอ่านแค่ประวัติตามหน้าวิกิพีเดียรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทำให้นัตตี้เข้าใจความรู้สึก อะไรต่างๆของท่านมหาตมะคานธีได้แบบดีมากรู้สึกแบบโอ้ยศรัทธาท่านมากจริงรู้สึกและซีรีส์อีกเรื่องนึงนะคะที่แบบว่ากระแสดีมากและนัตตี้ชอบมากติดงอมแงมนะคะนั่นก็คือเพราะเราคู่กัน Together The Series นั่นเองนะคะก็แน่นอนนะคะเราเป็นทีมเมียสารวัตรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
สวัสดีครับ ผมทายคนชิคๆส่วนข้างๆผมก็คือ
ผัวไทย
นัตตี้อยากมาดูตอนที่มัน on air ไปแล้วทั้งหมดห้าตอนนะคือแบบโหแบบสนุกมากอะคือดูแล้วโดนตกเลยเรารู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยเคมีเขาเข้ากันมากๆมันเป็นซีรีส์วายที่ดูไม่ได้วายแบบเดิมๆที่เรารู้ๆกันรู้สึกว่าว่ามีความจิ้นแบบเออนู่นนี่นั่นอย่างเดียวรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมันรู้สึกว่ามันทำให้เห็นถึงความรักของคนสองคนจริงๆรู้สึกว่าซีรีส์นำเสนอในเรื่องของความรักที่มันสวยงามอะแบบค่อยๆหล่อหลอมพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆถ้าใครจะเริ่มดูซีรีส์วายดูเรื่องนี้ไม่ผิดหวังเพราะรู้สึกว่ามันไม่เป็นการยัดเยียดมากจนเกินไปรู้สึกว่ามันโอโอเคแล้วนัตตี้ก็ได้ไปอ่านที่คนเขียนเขาอธิบายไว้เขาอะได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ๆวงสครับแล้วก็เพลงของสครับนั่นเองจนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันเราจะเห็นได้เลยว่าการบอกความรู้สึกบอกความรักอะไรต่างๆของสารวัตรเนี่ยจะผ่านเพลงของสครับนั่นเองเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันเจ๋งอะส่วนเพลงของเดือนมีนาคมนะคะต้องยกให้เพลงนี้เลยคือชอบมากนะคะนั่นก็คือเป็นของวง ITZY นะคะเพลง WANNABE นั่นเองค่ะ มันดีมากมันครบมากทั้ง เอ็ม วี ท่าเต้นอะไรต่างๆแต่นัตตี้บอกก่อนว่านัตตี้ไม่ค่อยชอบท่าเต้นเท่าไหร่นะใช้คำว่าไม่ชอบไม่ถูกสิรู้สึกว่าท่าเต้นเนี่ยรักษามาตรฐานของ ITZY ไว้ดีส่วนตัวนัตตี้รู้สึกว่าไม่ว้าวเท่านั้นเองเพลง WANNABE เนี่ยเป็นการพูดถึงแบบว่าความเป็นตัวเองความกล้าแสดงออกอะไรต่างๆความแบบว่าฉายแววความเป็นตัวเองออกมาไม่ให้ถูกแบบว่าเออเกินกินไปกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel ประมาณนั้นนะที่รู้สึกว่าเออความหมายของเพลงมันดีบอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่นัตตี้ฟังทุกวันจริงๆอะไรนี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับ Favorite ประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยกันนะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรพูดคุยคอมเมนต์ข้างล่างได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ